วิธีการเบิกบุญมาใช้ มาทำให้รวย ฟังให้จบถ้าคุณอยากรวย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ บุญของแต่ละคนที่สะสมมานั้น มีมากน้อยต่างกัน เมื่อเราทำบุญทุกๆครั้ง บุญของเราจะสะสมไว้ ตัดสินทางเดินในชีวิตหลังความตาย ดังนั้นคนที่เกิดมาในชาติตระกูลดี ฐานะดี หน้าตาผิวพรรณดี ถือว่าเขาทำบุญมาดี จึงมีพื้นฐานดีที่เรียกว่า บุญและกรรม ตัดสินให้เป็นเรา อย่างเช่น เพศ วันเดือนปีเกิด สถานะหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ เมื่อคุณเผชิญปัญหาหลายๆอย่าง มีความทุกข์ ความเหนื่อย ความยากต่างๆ ทั้งเรื่องรัก การเงินการงาน และความเจ็บป่วย ที่เรียกว่า วิบากกรรม สิ่งเหล่านี้จะเกิดจากบาปที่คุณเคยได้ทำไว้ ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบัน เจ้ากรรมนายเวรมากมายตามเอาคืน ตามทำลายล้าง สกัดกั้นทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้คุณได้เจอสิ่งที่ดี จงอย่าเอาตนไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ที่เห็นว่าเขาชั่ว แต่ทำไมรวย ชีวิตมีความสุข ก็เพราะเขาสร้างบุญไว้เยอะเมื่อชาติที่แล้ว บุญเขายังใช้ไม่หมดนั่นเอง ให้หันมามองตัวเอง อย่าเปรียบเทียบคนอื่น จงแก้ที่ตัวเอง เราสามารถเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้ดีได้ด้วยตัวเอง แก้ได้โดยวิธีการสร้างบุญให้มากๆ แล้วเบิกบุญมาใช้ และไม่สร้างกรรมเพิ่ม บุญของคุณต้องเติมเรื่อยๆ มิฉะนั้น หลังความตาย คุณจะไม่เหลือบุญใดๆเลย คนเราไม่รู้วันตาย เกิดปุ๊บปั๊บขึ้นมา ฉะนั้นจงอย่าประมาท วิธีการเบิกบุญ ให้ทำตอนเช้าของทุกวัน เพราะขณะนั้น คุณต้องมีศีลห้า ครบห้าข้อหรือมากกว่านั้น จิตต้องสงบนิ่งที่สุด แล้วให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วกล่าวว่า ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าชื่อ ให้บอกชื่อพร้อมนามสกุล แล้วกล่าวต่อ ขอให้บุญใดๆ ที่เป็นของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมา เมื่อครั้งในอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน อันเกิดจากการให้ทาน การรักษาศีล การร่วมอนุโมทนาบุญ การเจริญสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน การให้อภัยทาน บุญที่ผู้อื่นนำส่งให้ ไม่ว่ามากหรือน้อยปานใด หากแม้นบุญนั้นยังไม่ถึงตัวข้าพเจ้า จงให้บุญนั้นจงถึงตัวข้าพเจ้า และเป็นของข้าพเจ้าโดยบริสุทธิ์ ณ บัดนี้ทันทีด้วยเทอญสาธุสาธุ แล้วหลับตาสงบนิ่งคิดว่าคุณกำลังมีบุญอย่างมากมายมหาศาล ด้วยใจเบิกบาน ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอเบิกบุญของข้าพเจ้า ให้บุญของข้าพเจ้าจงแปรสภาพเป็นความเจริญด้วยศีลสติ ปัญญาสมาธิ ตั้งมั่นอยู่ในกรอบแห่งความดี ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บใดๆมีความสุขกายสุขใจ เจริญด้วยอริยทรัพย์โภคทรัพย์ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงิน ปราศจากศัตรูหมู่มารและเจ้ากรรมนายเวร จงพบเจอแต่กัลยาณมิตร จงมีสิ่งอำนวยความสะดวกคือ บ้านรถที่ดิน เงิน มีลูกค้า หรือแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆที่ประสบอยู่ ให้ระบุเฉพาะเจาะจงไป ให้อยู่ในกรอบแห่งความเป็นจริงและความพอดี ให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ที่มีโอกาส มีปัจจัย มีทรัพย์ พร้อมที่จะทำบุญ สร้างบุญ สร้างกุศล ได้ในทุกๆเมื่อทุกๆครา ทุกๆวันอย่างมหาศาล เป็นผู้ที่สืบทอดพระศาสนาได้ เป็นผู้ให้ธรรมทานกับเพื่อนมนุษย์ได้ และเกิดอยู่ใต้ร่มบวรพระพุทธศาสนาทุกชาติไปด้วยเทอญ ให้ข้าพเจ้ามีพลังจิตพิเศษ สามารถส่งบุญอุทิศบุญกุศล ให้กับผู้ใดก็ตาม ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะอยู่ในร่างใด กายใด อยู่ในภพใดภูมิใด ข้าพเจ้าจะเอ่ยนามหรือไม่เอ่ยนาม จะรู้จักหรือไม่รู้จัก ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์อมนุษย์ สรรพสัตว์อยู่ในทุกๆร่างทุกๆวิญญาณ ทั้งเบื้องบนจรดอรูปพรหม เบื้องล่างจรดมหานรกอเวจี เบื้องซ้าย เบื้องขวา รายรอบสุดขอบจักรวาล ให้บุญของข้าพเจ้าถึงท่านทั้งหลายเหล่านั้นทันที แล้วแปรสภาพเป็นสิ่งต่างๆตามแต่ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ต้องการโดยเหมาะสม ให้ท่านทั้งหลายหลุดพ้นจาก อุปกรรมวิบากกรรม เคราะห์กรรมใดๆ ให้อยู่ในภพภูมิที่ดีเป็นอย่างสุขด้วยเทอญ สาธุ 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 หลับตาและลึกว่าเรากำลัง ส่งนำให้กับบิดามารดาและผู้มีพระคุณ ครูอาจารย์ญาติพี่น้อง เทวดาที่รักษาเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกป้องคุ้มครองตัวเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบูชา เจ้าที่เจ้าทาง ญาติมิตรผู้ล่วงลับดับขัน ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเรา สัมมาอาชีพของเรา และผู้ที่เราต้องการให้บุญ เช่น เพื่อน ลูกค้า ศัตรู เปรต สัมภเวสี ผีเร่ร่อน ดวงวิญญาณที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเรา ผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก ผู้ที่ต้องการบุญอยู่ในขณะนี้ คิดถึงให้ทั่วตามแต่ต้องการด้วยจิตอันเบิกบาน ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กรรมใดๆก็ตาม ที่ผู้ใดได้สร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไว้ ไม่ว่าสร้างในอดีตชาติหรือปัจจุบัน หากข้าพเจ้าเคยโกรธแค้น เคยอาฆาตพยาบาท เคยสาปแช่งจองล้างจองผลาญ ทำให้เป็นหนี้กรรมติดตามกันมาหลายภพหลายชาติ ข้าพเจ้าขอให้อโหสิกรรมท่านทั้งหลายเหล่านั้น ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอยกถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาไว้เป็นอภัยทาน ขอให้ข้าพเจ้าและท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงอย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันอีกเลย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และด้วยอานิสงส์แห่งการให้อภัยในครั้งนี้ ขอให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ตามจองเวรข้าพเจ้า จงเมตตาและให้อภัยข้าพเจ้าเช่นกัน ถ้าไม่มีบุญสะสมอยู่มากพอคุณจะเอาบุญที่ไหนมาเบิก วิธีการให้ได้บุญมาก พอเบิกคือต้องรักษาศีล การรักษาศีลคือการทำบุญทางลัดที่ได้บุญอย่างมากมายมหาศาล เป็นวิธีที่รวดเร็วและได้บุญมากที่สุด เพียงแค่คุณต่อศีลทุกวันก่อนนอน เพียงแค่ทุกๆวันคุณพยายามควบคุมตัวเอง ไม่ให้ทำในสิ่งที่ผิดจนติดเป็นนิสัย รู้จักให้อภัย กตัญญูต่อบิดามารดา ผู้มีพระคุณ ตั้งใจทำงาน ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด หมั่นให้ทาน ทำบุญตามกำลังทรัพย์เท่าที่คุณทำได้ เท่านี้คุณก็จะมีบุญให้เบิกให้ใช้ทุกวันแล้ว
กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกลนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สุดท้ายนี้ครูกฎก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ